ลูกชายของข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
หลังจากนั้นณคุกใต้ดินแห่งหนึ่ง เสี่ยวอี เสี่ยวอี อึก อึก นั่นมัน ท่านพี่ นายน้อยช้างเกอร์ เสี่ยวอี รีบตื่นเร็วเข้า รีบตื่นได้แล้ว นายน้อยช้างเกอได้จัดการกับจิวยางเทียนจินไปแล้วนะ และตอนนี้พวกเราก็มาที่นี่เพื่อช่วยเจ้า เอ๊ะ คนที่จับตัวข้ามาก็คือจิวหยางเทียนจินงั้นเหรอ นายน้อยช้างเกอท่านมีวิธีปลดผนึกที่นี่หรือเปล่าขอรับ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าจิวหยางเทียนจินนั่น มันใช้วิธีไหนสร้างผนึกต้องห้ามที่ทรงพลังขนาดนี้ขึ้นมาได้ แต่เจ้าอย่าได้กังวลไปเลยนะ ถึงยังไงวันนี้ข้าก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเปิดมัน และข้าจะต้องช่วยน้องเจ้าออกมาให้ได้ นายน้อยช้างเกอช่างเป็นคนดีจริงๆ นายน้อยช้างเกอ ความเมตตาและคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของนายน้อยช้างเกอ พวกเราสองพี่น้องจะจดจำมันเอาไว้ในใจเสมอไม่มีวันลืมเลยขอรับ ได้โปรด ได้โปรดยอมรับความเคารพของข้าด้วยเถิด
ชิงเฟิงและชิงเสี่ยวอีรู้สึกประทับใจท่านเป็นอย่างมาก
โว้นี่ได้ค่าโชคมาเยอะเลยนะเนี่ย เจ้าหนู นี่เจ้าทำอะไรของเจ้านะทำไมข้าจะไม่เข้าใจความรู้สึกกังวลและความหวังดีที่เจ้ามีต่อน้องสาวได้กันล่ะ อย่าทำแบบนี้ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ขณะเดียวกัน หืม มีคนตามข้ามางั้นเหรอ เอ๊ะ นี่เขารู้ตัวแล้วงั้นเหรอ ก็จริงแล้วนะ จากระดับพลังวุธของข้าที่มีในตอนนี้ มันคงยากที่จะรับมือกับระดับกึ่งอาวุโสสูงสุดได้ บ้าเอ้ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทุกหนทุกแห่งมีแต่หูตาของกูช้างเกอเต็มไปหมด ดูเหมือนว่าข้าคงต้องระวังหน่อยแล้ว สำหรับตอนนี้เราคงจะต้องกลับไปที่ทะเลสาบแห่งการกลับชาติมาเกิดก่อน ยอดเขาเทียนหวง ตระกูลจือกล้าดีอย่างไรมาทำร้ายผู้สืบทอดแห่งยอดเขาเทียนหวงของข้า พวกมันคิดว่าพวกเราแก่ตายกันไม่หมดแล้วหรือไง ตามข้าไป พวกเราจะไปโจมตีตระกูลจือกัน รับทราบเจ้าข้าท่านบรรพบุรุษ พวกเราจะปฏิบัติตามคำสั่งท่านบรรพบุรุษทันทีขอรับ หน้าตระกูลช้างเซิงกู ไอ้พวกตระกูลจือนั้นกล้าดีอย่างไรมาท้าทายความยิ่งใหญ่ของตระกูลช้างเซิงกูของพวกเราพวกมันคงจะเบื่อชีวิตมากแล้วสินะ ตอนนี้ทุกคนก็มารวมตัวกันแล้วท่านประมุข ถึงเวลาแล้วที่ตระกูลกูของพวกเราจะได้ฟื้นคืนความรุ่งโรจน์ ใจเย็นทุกคนโปรดอดใจรอกันสักหน่อย ความขัดแย้งกับตระกูลจือในครั้งนี้มันเกี่ยวข้องกับกองกำลังอื่นอีกมากมาย ทั้งเขาเทียนหวงตระกูลไท่กู่เย่อาณาจักรเพลิงไร้สิ้นสุดเองพวกเขาทั้งหมดก็กำลังลุกฮือ ท่านประมุขในความคิดของท่านพวกเราควรจะส่งใครไปดีล่ะ ก็นั่นนะเซ นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะและทุกคนที่นี่ก็ไม่ได้ออกไปทำอะไรสนุกสนุกมานานมากแล้วด้วย ไอ้ตระกูลจือนั่นมันคงจะลืมไปแล้ว ว่าบรรพบุรุษของพวกมันเคยมาคุกเข่าขอร้องถึงหน้าประตูภูเขาตระกูลกูของพวกเรา หรือว่าพวกมันคิดว่าพวกเรานั้นตายกันหมดแล้วก็ไม่รู้ คารวะท่านบรรพบุรุษ
คารวะท่านบรรพบุรุษ
อ้าม เอ๊ะ บรรพบุรุษตระกูลนี้นี่มันเยอะจริงๆและคนคนนี้ใครอีกล่ะเนี่ย เจ้าหนูเจ้าก็คือประมุขของตระกูลกูคนปัจจุบันสินะ อ้าม ถือว่าไม่เลวเลยนี่นา ข้าน้อยกู้เทียนหลินต้องขอขอบคุณท่านบรรพบุรุษที่ท่านให้การสนับสนุนขอรับ ไม่จำเป็นจะต้องทำตนอะไรมากนักหรอกนะ ในอดีตประมุขแห่งตระกูลกูเองก็อายุรุ่นราวคราวนี้ แต่การรู้แจ้งหลังจากนี้มันยังห่างไกลมากยิ่งนัก ชื่อของข้าก็คือกูหลาง เรื่องของตระกูลจือนั้น ข้าก็ได้ยินมาบ้างแล้ว ผู้กระทำชั่วย่อมไม่อาจอยู่รอดได้หรอกนะจงมุ่งไปข้างหน้าให้ถึงที่สุดและทำมันต่อไปโดยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ที่แท้ท่านก็คือท่านบรรพบุรุษรุ่นที่สิบแปดที่สามารถเอาชนะบรรพบุรุษแห่งเต๋าในยอดเขาเทียนหวงได้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แถมการชนะแต่ละครั้งก็ชนะด้วยตัวคนเดียวเมื่อไม่กี่ยุคก่อนนี่เอง คารวะท่านบรรพบุรุษรุ่นที่สิบแปดขอรับ เฮ้อ บรรพบุรุษรุ่นที่สิบแปดอย่างนั้นเหรอ ถูกเรียกแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วล่ะเนี่ย ข้านั้นรู้สึกเบื่อหน่ายและเหนื่อยล้าต่อการฝึกฝนนอนหลับอยู่ในหลุมศพมานานกี่หมื่นปีแล้วกันล่ะ จะว่าไปทายาทคนปัจจุบันของตระกูลกูตอนนี้ชื่ออะไรแล้วนะอะไรเกอเกอเขาเป็นลูกของเจ้าใช่หรือไม่ ชื่ออะไรแล้วนะอะไรเหลี่ยมเหลี่ยมเกอเกอ เฮ้อช่างมันเถอะ ได้ยินว่าช่วงนี้เจ้าเด็กนั่นเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ไม่เบาเลยนี่นาแถมยังเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและโหดเหี้ยมอำมหิตเป็นอย่างมาก เฮ้อ พฤติกรรมเช่นนี้ ข้าล่ะชอบใจจริงๆ <laughs> เอ๋ท่านบรรพบุรุษแต่ละคนทำไมพวกเขาถึงได้มีนิสัยแปลกๆขนาดนี้กันล่ะเนี่ย เรียนท่านบรรพบุรุษรุ่นที่สิบแปดบัดนี้กูช้างเกออยู่ที่อาณาจักรโบราณซวนหวูขอรับข้าจะส่งจดหมายเรียกตัวเขากลับมาที่ตระกูลกูให้โดยด่วนเลยขอรับ ไอ้ยาไอ้ยาให้เด็กมันเล่นของมันไปเถอะไม่จำเป็นจะต้องเรียกมันมาหรอกกว่าข้าจะออกมาได้ทั้งทีให้ข้าไปหาสหายเก่าบ้างสักหน่อยดีกว่า ถ้าหากว่ามัวแต่รอเจอทายาทคนนู้นลูกเต้าคนนี้เหลนคนนั้นเออ มันนานเกินไป แบบนั้นมีหวังไม่ต้องทำอะไรกันแน่ๆว่ากันว่าท่านบรรพบุรุษรุ่นที่สิบแปดเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามอำเภอใจแบบนี้นี่แหละ แต่ว่านะด้วยนิสัยของเขา เขาคงจะไม่ได้แวะไปที่ตระกูลจือคนเดียวหรอกใช่ไหม จริงด้วยจริงด้วยถ้าหากว่ารากฐานของตระกูลจือนั้นไม่แข็งแกร่งแล้วก็ลึกล้ำมากพอข้าเกรงว่าแบบนั้นก็คงจะไม่ต้องถึงมือพวกเรานะสิ ถ้าเช่นนั้นก็รออะไรอยู่อีกล่ะรีบไปเร็วเข้าตระกูลกูของพวกเราจะปล่อยให้ท่านบรรพบุรุษนำหน้าไปได้อย่างไรกัน อืมถ้าหากว่าเรื่องพวกนี้แพร่กระจายออกไปพวกเราทุกคนคงจะโดนหัวเราะเยอะแน่เลย เพื่อทำลายล้างตระกูลจือในครั้งนี้ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะส่ง ระดับจักรพรรดิอาวุโสไปสามคนและระดับผู้อาวุโสสูงสุดไปอีกแปดคน โธ่ท่านประมุขแบบนั้นมันจะไปพอได้อย่างไรกันล่ะต้องเป็นระดับจักรพรรดิอาวุโสห้าคนและก็ระดับอาวุโสสูงสุดสี่สิบคนไปเลยสิขอรับ ไม่อย่างนั้นคนอื่นคงจะคิดว่าพวกเราไม่มีความสามารถที่ทรงพลังนะสิ ใช่แล้วใช่แล้วจัดหนักไปเลย อืมก็มีเหตุผล ขณะเดียวกัน เสร็จแล้ว ตัวอักษรตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ว้าว เป็นอะไรที่งดงามมาก ตัวอักษรของคุณชายเนี่ยมันสวยงามจริงๆเลยเจ้าค่ะ เอิม เจ้านี่มันพูดจาได้ดีจริงๆเลยนะ นั่นนั่นนายท่าน ไม่ทราบว่าท่านเรียกข้ามามีอะไรอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ ข้าจำได้ว่าข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วนะตราบใดที่ซูฮ่าวไม่มายั่วยุข้าก่อนข้าก็จะไม่สนใจเขาเพราะสำหรับข้าแล้วการกำจัดเขามันง่ายนิดเดียว แต่ว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้เขาจะอยู่ไม่ค่อยสุขนักนี่สิ นายท่าน ข้าได้แนะนำพี่ชูฮ่าวไปบ้างแล้วข้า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 ขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมเจ้าคะ โอ้ นี่เจ้าคิดจะโน้มน้าวข้าอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้ นางเหมือนจะเป็นคนของศิษย์พี่ชูฮ่าวนี่นา แต่ข้าคิดว่าซูฮ่าวคงต้องการสั่งงานข้าอย่างสุดหัวใจเลยไม่ใช่เรื่องไง
เขามันไม่รู้จักคิดไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ท่านไม่จำเป็นจะต้องสนใจหรอกเจ้าค่ะข้าหวังว่าท่านจะเมตตาเขานะคะ
ช่างเถอะเจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องของซูฮ่าวอีกต่อไปแล้ว ข้ายังมีเรื่องอื่นให้เจ้าทำอีก
นายท่านจะสั่งอะไร ได้ได้โปรดสั่งมาได้เลยเจ้าค่ะ แม้แต่ตระกูลจือทั้งตระกูลยังอยู่ในกำมือของเขาได้ และตระกูลถังที่แสนจะต่ำต้อยของเราจะเป็นอย่างไรกัน
ในตอนนี้ มีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าชินอูหยาเขากำลังตั้งใจตามหาเจ้าอยู่ และเมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะต้องทำตามสิ่งที่ข้าบอก
ชินอูหยางั้นเหรอ
ใช่ เขาก็คือคนรักของเจ้าในชาติก่อนยังไงล่ะ และเขาต้องการรื้อฟื้นสายสัมพันธ์นั้นขึ้นมาใหม่
อะไรนะ คนคนรักขของข้าในในชาติก่อนงั้นเหรอ
ชิงเกอร์ เรื่องที่ข้าให้เจ้าไปจัดการก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้าง
เรียนคุณชาย เราได้ส่งคนไปจับกุมทุกคนในตระกูลจือรวมถึงจือหยางเทียนจินตามคำสั่งของท่านแล้ว พวกเขาทั้งหมดจะถูกส่งตัวไปยังอาณาจักรโบราณซูซาคุเจ้าค่ะ คุณชาย ชิงเกอไม่เข้าใจทำไมพวกเขาจะต้องถูกย้ายออกไปทั้งอย่างนั้นล่ะเจ้าคะ
ถึงแม้ว่าตระกูลจือจะถูกปิดล้อมด้วยปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย แต่ด้วยความสำคัญของจือหยางเทียนจินจะยังคงหันเหความสนใจของพวกเขาไปในการช่วยเหลือชีวิตเขาอยู่ดี และข้าก็คิดว่า อาณาจักรโบราณซูซาคุก็เป็นสนามรบที่ไม่เลวเลยทีเดียว
การทำแบบนี้จะทำให้อาณาจักรโบราณซูซาคุพบกับความยากลำบากมากเลยไม่ใช่หรอ ศิษย์พี่ใหญ่ซูฮ่าวกับข้าเองก็เป็นมิตรต่อกัน ถ้าหากข้าไปเตือนเขาให้เขารู้ล่วงหน้า แต่ถ้าหากว่าคุณชายรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็
เอาละมาดูกันหลังจากนี้ ชะตากรรมของคนคนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความคิดของนางล่ะนะ